สวัสดีค่ะ วันนี้พวกอยู่ที่ร้าน Sizzler นะคะ ตรงนี้เป็นสลัดบาร์ค่ะ อันนี้เป็นยำนะคะ รสชาติคล้ายๆส้มตำค่ะ ทุกเมนูตักได้ไม่อั้นเลยนะคะ ผักสดมากเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำสลัดมีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้ของโปรดเลยค่ะ อร่อยมาก มีพริกป่น มีพริกไทยให้เติมด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นพาสต้าค่ะ หมดแล้ว ขายดีมาก อันนี้เป็นซุปนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นเหมือนต้มยำค่ะ อันนี้เป็นซุปเห็ดค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ เมนูนี้ขายดีมากเลยค่ะ ลูกเกดก็มีนะคะ อร่อยทุกเมนูค่ะ โดยเฉพาะอันนี้ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ